สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งข้าวเด้อพี่น้อง หลังจากฝนตก มาสองสามมื้อ น้ำก็มาได้เต็มไร่นาแล้วพี่น้อง ฝนตกอะ ตกบ่แห้ง น้ำก็บ่เต็มไร่นาย้อน มาฟังเสียงเขียดฮ้องพี่น้อง ฟังเสียงเขียดมันร้องแอบแอบ ไปย่างไปทางนี้พี่น้อง ทางนี้ย่างยาก พี่น้องไป ย่าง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  เดี๋ยวขากล้องมาเลยพี่น้อง เออ มดแดงมดแดงมดแดง นี่พี่น้อง นี่แหละ ข้าวเฮาหว่านกำลังงามพี่น้อง แต่ว่าน้ำบ่ทันได้หลายปานใด มันก็หงตลอดนี่ล่ะแถวนี้ล่ะแต่หม้องกลางๆบ่มีน้ำหม้องกลางๆบ่มีน้ำเลยพี่น้อง ตรงกลางๆไม่มีน้ำ มีเสียงเขียดป่ะพี่น้อง อู้หญ้าไหม น้ำหลายๆสิลงไปเก็บหญ้า หลังจากฝนตกว่ามื้อแลงพี่น้อง เขียดก็เลยฮ้องหาว <laughs> นี่ล่ะเขา ทุ่งไร่ทุ่งนายามมื้อแลง อากาศสดชื่นพี่น้องเอ้ย ตะเวนตกดินนะพี่น้อง ค่ำแล้ว พามาชมทุ่งพี่น้อง นี่ก็หกโมงสามสิบห้าแล้วพี่น้อง หกโมงกว่าแล้ว น้ำหงก็มันแก่ๆนี่แหละพี่น้อง กับแก่นั่น ตรงกลางบ่มีน้ำ ตกอยู่มันก็ตกพอ ส่ำนี้ล่ะพอหงหม้องน้ำแก่ให้นา มันตกแห้งกว่านี้ก็ไคแหน่ ตกบ่แห้งพี่น้องเอ้ย เสียงเขียดฮ้อง ไปพาไปฟังเสียงเขียด ได้ยินบ่พี่น้อง ภาพสั้นได้อพี่น้อง ราคากล่องไหม ยางเลาะไปนี่นั่งฟังอยู่นี่พี่น้อง นั่งกัน ไปบ่ได้มันคาต้นมะม่วงพี่น้องว่าสิย่างไปฟังพุ่น <laughs> คาต้นมะม่วง นี่นะพี่น้อง พามาอัปเดตเบิ่ง ต้นมะม่วงมัน เขากำลังงาม ต้นไม้ก็เขียวขจีถือฝน ได้ยินบ่พี่น้องฟังเสียงเขียด ม่วนบ่พี่น้อง <laughs> คิดฮอดบ้านบ่เสียงเขียดฮ้องได้ยินบ่บ่ชัดปานใดเนาะเอ่อคลิปนี้ขอจบคลิปแค่นี้เนาะพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามด้วยจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า ฟังเสียงเขียดไปจะข้าวคนพี่น้อง